จระเข้เขี้ยวหมูป่าร่าง3โอ้โห ดูแบบว่ากลมกลืนกับในหนองบึงมากกว่าเดิม หมุน spin สัตว์ super rare ครับผม เราจะได้เป็นตัวอะไรเอ่ย เปิดการ์ดระดับ Legendary สุดเทพ จัดไปเลยเพื่อน เฮ้ย ได้เป็น เอาละครับ วันนี้ก็อยู่กับผม นายอาตี๋ปะไปนะครับกับเกม Jurassic World สร้างสวนสัตว์ไดโนเสาร์กันในตอนที่ 17 กันแล้วนะครับผมแม่สำหรับใน part ที่แล้วนี่ เราก็ได้เห็นเจ้าเอดาโฟซอรัสกิ้งก่ากินเนื้อระดับตำนาน ที่เรียกได้ว่าเก่งกาจรองลงมาจากเจ้าบาริออนิกตอนนี้กันเลยนะ ในวันนี้อย่างที่เราบอกกันว่า เราจะมาทำการวิวัฒนาการเจ้าจระเข้ให้กลายเป็นร่าง 3 คราวนี้นะครับผมเราก็จะมีเจ้าสัตว์น้ำสุดแข็งแกร่ง ที่น่าจะเป็นอันดับหนึ่งในสวนไดโนเสาร์ของเราตอนนี้เลยก็ว่าได้ เดี๋ยวมาดูกันว่าในวันนี้เราจะมาทำการวิวัฒนาการตัวอะไรกันบ้างนะครับผม ก่อนที่จะเริ่มเล่นฝากทุกคนช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับผมคนละนิดคนละหน่อย เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่อาตี๋มีแรงในการอัปเกรดไดโนเสาร์ต่อสู้ในวันนี้กันด้วยนะ ถ้าพร้อมแล้วก็มาเริ่มเล่นกันเลยเถอะ เริ่มมานะครับผม นี่พามาดูเจ้าตัวนี้โพสโตซูคัสจระเข้อีกตัวหนึ่งที่กำลังจะเป็นร่างสองสำเร็จเสร็จสิ้นโพสโตซูคัสร่างสองโอ้โห ขอดูหน่อยสิ เทียบกับหุยร่างหนึ่งรู้สึกจะมีเส้นข้างๆลำตัวเพิ่มขึ้นมานะ และนี่ก็คือเจ้าจระเข้ที่แม่เกือบจะถูกลืม ให้เจ้านี่มันกินเนื้อรูปร่างที่อุ้ยปาดเปรียวมาอัปเกรดเยอะๆปั๊บปั๊บปั๊บโจมตีเป็นร้อยครับผม เป็นจระเข้ที่น่าจะเลือดไม่ค่อยเยอะ แต่พลังโจมตีนี่รุนแรงสุดๆ นี่สำหรับในตอนนี้เจ้าจระเข้ร่าง3กำลังจะมากันแล้วนะ ร่าง2ก็จะเป็นลวดลายแบบนี้ใช่ไหมแต่คราวนี้ร่าง3จะโหดขนาดไหนเอ่ยเฮ้ย ทีเดียวสำเร็จเลยเพื่อนจระเข้เขี้ยวหมูป่าร่าง3โอ้โห และนี่ก็คือร่าง3ของเจ้าจระเข้ของเรา โอ้โห สีสันนี่ดูแบบว่ากลมกลืนกับในหนองบึงมากกว่าเดิมให้มันกินอาหารไปเลยนะ ดูสิตอนนี้นะครับผมเลือดนี่ 880 โจมตี 148 เลยนะ การจะไฮบริดต้องไฮบริดกับเจ้าตัวนี้ กลายเป็นไดโนเสาร์ Legendary โอ้โห แม่แปลกดีเหลือเกิน แล้วก็สำหรับในตอนนี้เดี๋ยวเราเอาเจ้าเต่ามาวิวัฒนาการกันบ้างดีกว่านะร่าง3นะครับผมจะเป็นแบบไหนเอ่ย เจ้าเต่าทะเลลึกร่าง3ออกมาแล้วจ้าโอ้โห นี่ คราวนี้นี่ลวดลายก็ เป็นสีแบบนี้ครับผม นี่ก็คือร่างแรกใช่ไหมร่างที่2เป็นแบบนี้ร่างที่3กระดองชัดเจนยิ่งกว่าเดิมว่าแล้วก็ให้มันเขมือบอาหารไปเลยเยอะๆมีเต่าระดับ3แบบนี้สู้สบายแน่นอนเลยนะสำหรับในตอนนี้เดี๋ยวเรามาทำการเล่นอีเวนต์นี่กันเลยเถอะ super rare ใช่ไหมมีโอกาสได้เป็นการ์ดพวกนี้ก็จะเป็นบรรดาสัตว์ super rare ทั้งหลายใครอยากจะได้ตัวไหนกันบ้างเอ่ยโอ้โห รู้สึกว่าเหมาะเจาะพอดีเราต้องใช้พวกบรรดาสัตว์น้ำก็จะเป็นเจ้า นี่จระเข้ครับผมสำหรับอีกตัวหนึ่งตัวนี้ละกันนะมาโพสโตซูคัส จระเข้ที่โจมตีแรงสุดๆนี่โจมตีไปหางสะบัดทีเดียวตายครับผมโอ้โหเรียกได้ว่าโจมตีแรงสุดในบรรดา3จระเข้ของเราตอนนี้ใช่ไหมจู่โจม2ครับผมเวโรซิเลปเตอร์โอ้โห gen 2เดี๋ยวเราดูพลังกันนิดหนึ่งดูสิขนาดเป็นแค่ร่าง2ยังโจมตีแรงขนาดนี้เลยนะจระเข้เขี้ยวหมูป่านี่เน้นเลือดเยอะตอนนี้เดี๋ยวเราจะขอทำการมาชาร์จก่อนนะแม่อยากจะเห็นท่าไม้ตายของจระเข้ตัวสุดท้ายโจมตี2ชาร์จ3มานั่นแหละสังหารไปเหือขอเล่นกับเหยื่อนิดหนึ่งแม่ยังไงก็ชนะพลังเยอะขนาดนี้สลับมาเป็นเจ้าโอ้ยจระเข้หางปลาครับผมโจมตีแบบแรงๆมา ไม้ตายจระเข้เข้าไปงับโอ้โหสะบัดหัวหลุดว้าว จะไปเหลืออะไรโอ้โหสู้ไม่ได้หรอกเพื่อนแม่ถ้าจะให้ดีนี่เราควรจะได้เป็นพวกนกบ้างก็ได้นะเรายังไม่ค่อยมีนกที่เก่งกาจเท่าไหร่หมุนสปิน สัตว์ super rare ครับผมเราจะได้เป็นตัวอะไรเอ่ยเฮ้ยนี่มันโอ้โพโตซูคัสได้มาอีกตัวหนึ่งโอ้โหถ้าได้มาอีกตัวก็จะเป็นร่าง3ครับผมน่าสนใจนะเนี่ยอีเวนต์ต่อไปกันเลยดีไหมสำหรับอันนี้ก็จะได้แต้ม JW เดี๋ยวพี่จะมาใช้แต้ม JW นี่ในการสุ่มหาสิ่งมีชีวิตสุดเทพกันต่อดีไหมงั้นตอนนี้เก็บแต้ม JW กันก่อนโอ้ยมันต้องการโอ้ยใช้สัตว์น้ำครับผมในการต่อสู้มีเวโรซิเลปเตอร์นี่ gen 2ร่างเต็มสำหรับตรงนี้เราจะใช้เป็นเจ้าจระเข้เขี้ยวหมูป่านี่แล้วก็ตามด้วยนันดาซูคัสแล้วก็บาริออนิกมาระจ้าโอ้โหเวโรซิเลปเตอร์ gen 2โจมตีน้อยลง เราก็เริ่มชาร์จกันก่อนเลยละกันเฮ้ยจู่โจมหนึ่งสบายอยู่เพื่อนไม่เป็นไรเฮ้ยโอ้ยหักล้างพอดีครับผม ติดบล็อกเอาละตอนนี้ป้องกัน2ชาร์จ3เฮ้ยโจมตี1ครับผมโอ้ยติดบล็อกชาร์จมาได้ค่อนข้างจะเยอะแล้วนะขอจู่โจมให้ตายนี่แล้วก็ป้องกัน1ชาร์จ1เรียบร้อยครับผมตายไปซะเถอะอย่าเอ้ยยังครับผมโอ้ยเฮ้ยเปลี่ยนตัวเอาตัวกินพืชมาแล้วเพื่อน ป้องกันได้ครับผม นี่ไม่ตาย ถ้าแบบนี้เราจะเอาเป็นบาริออนิกมาเลยจ้า จากนั้นก็สังหารมันโจมตีสักเท่าไหร่ดีนะโอเคตายแน่นอนนะผม เจ้าหางลูกตุ้มแล้วก็เจอกับเจ้าเรปเตอร์ พลัง5เลยนะ ถ้าทางจะ ว้าวจู่โจมโคตรแรงครับผม ไม่รอด โหดสุดๆนี่เราก็ทำการ สังหารเจ้านี่ไปชาร์จหนึ่งเจ้านันดาสุคัส ใช้ได้ใช้ได้แม่พลังเยอะยังไงก็ไม่น่าจะรอด นั่นแหละโจมตีตายครับผมจะปิดฉากด้วยเจ้าแม่จระเข้เขี้ยวหมูป่าสังหารไปเลยเพื่อนจัดการเข้าไปกัดเฮือ สุดยอดผ่านแล้วจ้า ดูสิเราจะได้แต้มเท่าไหร่เอ่ยเฮ้ยขอให้ได้แบบว่า500ครับผมเอ้ย300ก็ยังดี ยอดเยี่ยมกันเลยทีเดียวแล้วก็ตอนนี้เดี๋ยวเราไปทำการต่อสู้ PVP ใต้ท้องทะเลโดยการใช้มอดแบบนี้นะครับผมเจ้าเต่าร่าง3จึ๊บ skill ที่เราจะใช้ก็จะเป็นบวกพลังแล้วก็ห้ามเปลี่ยนตัวเพิ่มพลังโจมตีแต่ลดเลือดใช่ไหม เจอพวกนี้ค่อนข้างจะเสียเปรียบกันเลยนะโอ้โหแต่ละตัว ลดเลือดของเรา โอ้ย แล้วก็เพิ่มเลือดของพวกนี้เฮ้ยบวกเลือดไปเยอะบวกพลัง attack อีก เมกะโรดอน นี่บวกพลังทั้งทีมปรืดว้าวจู่โจมสี่เลยเพื่อนตายแน่นอน เจ้าคอยาวโคตรแพ้ทางพวกหอยสำหรับคราวนี้ นี่ห้ามสลับตัวผมล็อกตัวไว้แล้วนะ แล้วเราก็มารีบๆสังหารมันดีไหมปรับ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 ป้องกันหนึ่งเอาละสังหารมันจุ้งเรียบร้อย ตัวต่อไปเลือด500โอ้โห ตอนนี้ก็โจมตีมาหนึ่งครับผม เหลือพลังอยู่2ใช่ไหม เราก็จะทำการป้องกัน2ชาร์จ2โจมตีมา5ครับผม เฮ้ยโอ้โหไม่รอดครับผมปะโถ คราวนี้ บวกพลัง ลดเลือดเพื่อสังหารมันนะผมโอ้โหจะไหวไหมนะ แม่ตัวของเราก็ดันแพ้ทางเจ้าพวกนี้ซะเยอะกัดไปเลยเพื่อนเอ้ยหัวโขกโอ้โหแล้วก็เจอเจ้าเมกะโรดอนเลยนะดูสิโอ้ย แม่ โจมตีทีเดียวก็แทบจะตายแล้วนะโอ้โหโจมตี5เมกะโรดอนพลังเขี้ยวโอ้ยต้องไปแบบว่าวิวัฒนาการเพิ่มครับผม แม่สัตว์น้ำของเราอย่างน้อยเจ้าเต่าของเราก็เริ่มจะเก่งขึ้นเฮ้ยไดโนเสาร์คลุ้มคลั่งปะโถเจ้าออโรซอรัสแม่เราต้องรีบเล่นมินิเกมนะครับผมเพื่อที่จะได้ไม่ให้มันหนีออกจากกรง นั่นแหละ Amazing ชึบชึบชึบ ปิดท้ายด้วยความสวยงาม ว้าว เรียบร้อย เดี๋ยวเราก็มาทำการใช้แต้ม JW ตามหาสิ่งมีชีวิตสุดเทพกันต่อดีไหมด้วยเวลาการเปิดการ์ดระดับเทพกันอีกแล้วเพื่อน คราวนี้เราจะได้เป็นตัวอะไรเอ่ย สัตว์บกสัตว์น้ำหรืออะไรต้องมาลุ้น เปิดการ์ดระดับ Legendary สุดเทพ 3 2 1 จัดไปเลยเพื่อน เฮ้ย ได้เป็นตัวอะไรวะเนี่ย นี่มัน โอ้โห โปรเซราโตซอรัส เจ้าตัวนี้เป็นสกุลไดโนเสาร์เทอโรพอดกินเนื้อ จากยุคจูราสสิกตอนกลาง เป็นไดโนเสาร์ขนาดเล็ก มีความยาวประมาณ 3-4 เมตร หนักได้ถึง 50-100 กิโลกรัม ไม่ใหญ่มากนะถ้าเทียบกับมนุษย์ Legendary ขนาดกระทัดรัด <laughs> จุดเด่นน่าจะเป็นหงอนบนหัว แต่จะว่าไปเราได้เป็นตัวกินเนื้ออีกแล้วล่ะ ฟักไข่ไดโนเสาร์สุดเทพ ใช้เวลาประมาณ 6 ชั่วโมงครับผม โอ้โห รับรองเลยว่าใน part หน้าเราจะได้เห็นเจ้านี่ก่อนเจ้าจระเข้ซะอีกนะ ใครที่อยากจะรีบดูเจ้าตัวนี้ ยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่ด้วย เดี๋ยวจะมาไว้ข้างๆเจ้าตัวนี้ละกัน เอดาโฟซอรัส โอเคนะครับผมแม่สำหรับใน part นี้เราก็ได้ต่อสู้แบบว่าสุดมันกันไปเลยนะ ใน part หน้าน่าจะได้เห็นความตื่นเต้นของเจ้าไดโนเสาร์ระดับสุดเทพแม่ตัวมีขนตัวนี้อย่างแน่นอน ถ้าชื่นชอบคลิปนี้นะครับผม อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้กันเยอะๆนะครับผม เพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจให้พี่อาตีมีแรงในการทำคลิปตอนต่อไปกันนะสำหรับในตอนนี้พี่ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อน ยังไงก็เจอใหม่ในคลิปหน้า ไปละ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ